สะอื้นตอนนั้นอยู่โรงแรมแอดเวนเจอร์จำได้ไหม อยู่โรงแรมเนี่ยโรงแรมตรงสี่แยกเนี่ย
เยอะบ้าน
ใบเตยร้องไห้กับพี่แคทพี่แคทครับ
เข้าดาว
พี่แคทยิ้มเลยพี่แคทอยู่บนรถพี่แคทก็ยิ้ม ยิ้มเลย
เอาไปเลี้ยง
เอาเร็วรัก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 เร็วรักโอ้ยรัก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 
คาบมือเลย คาบมือเลย แย่เอานี้ไปแขวนบ้านแล้วมันเป็นไม้อากาศ
ไอ้แก้ว
รัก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 โอ้ยจะกลับแล้วจะกลับแล้วรักหลายรักหลายรักหลาย
มีต้นมันไม่เหรอ
ติ๊กติ๊กมันมาบินหนีมาติ๊ก
แคทไม่ให้แม่กลับเลยอะแคท
ตบตบหน่อยแล้วมีตบ
แคท แคทเขาไม่ให้แม่กลับแคท แล้วตุ๊กติ๊กทำไงเนี่ยมันไม่ให้กลับเลย
กล้วยไม้อ่ะ พี่หมวยเอากล้วยไม้ไหม
โอ้ยน่าสงสารจังเลย ไม่มีใครเล่นด้วยเลย